หลุดคลิปตบทรัพย์ ยี่สิบ ล้าน ฟิล์ม รัฐภูมิ
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊กเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้ออกมาแฉค่ะ ว่ามีศิลปินท่านหนึ่ง อ้างว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยไฟเขียวออกโหนกระแสเรียก ยี่สิบ ล้าน ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าเรื่องนี้นะคะไม่เป็นความจริง เพราะว่ามาออกรายการของพี่หนุ่มเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาท แถมยังได้เงินกลับไปด้วยอีก ซึ่งในคลิปเสียงนั้นนะคะ เป็นการพูดคุยเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศิลปินชายท่านหนึ่งนะคะ มีการเรียกเก็บเงิน ยี่สิบ ล้าน จากบอสปัน ดิไอคอน เพื่อเป็นการไปออกรายการโหนกระแส เป็นยังไงมายังไงก็ไม่รู้นะคะ ทำให้คลิปเสียงนี้เนี่ยหลุดออกมาค่ะ ทำให้พี่หนุ่มกรรชัยเอาคลิปไปตรวจสอบ และบอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรมีในสังคม เพราะเป็นการแอบอ้างแบบไม่เหมาะสม ซึ่งฟิล์มรัฐภูมินะคะ ออกมายืนยันว่าเป็นเสียงของเขาจริงแต่ ยี่สิบ ล้านนั้นเป็นการจ้างให้ทำรายการโปรโมท แต่ที่พูดถึงรายการโหนกระแสเนี่ย เป็นเพียงการแนะนำให้บอสปันไปออกรายการโหนกระแส เพราะเรตติ้งดีที่สุดค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset